มูลนิธิโพธิรังสีตอกเส้น สองพันหกร้อย ปีนะฮะภูมิใจนำเสนอภูมิปัญญาไทยที่สามารถบำบัดอาการ อันนี้เราจะคุยถึงว่าอาการที่ปวดขานะครับนะฮะคนที่มีอาการปวดขาปวดเข่านะครับเราเรามาดูความเป็นจริงนะครับว่าทำไมถึงได้ปวดนะครับ เอาที่เข่าก่อนนะครับ เข่าตรงภาพนี้นะครับ อันนี้ภาพนี้คือเส้นเลือดนะครับ เส้นเลือด เส้นเลือดที่วิ่งมาตรงนี้มันตีบตันนะครับนะ มัดกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับกับมัดนี้แล้วก็น่องนะสามมัดเนี่ยหนึ่งสองสามมัดเนี่ยเอามามันติดครับมันแข็งมันก็เลยทำให้เลือดเนี่ยไปวิ่งไปเลี้ยงหัวเข่าไม่พอ พอเลี้ยงหัวเข่าไม่พอปุ๊บเราก็มาดูภาพนี้ฮะภาพนี้เราชัดเจนขึ้นฮะนะฮะอันนี้คือเส้นเลือดวิ่งลงมาเลี้ยงหัวเข่าตรงนี้นะครับ อันนี้มาติดอยู่ตรงนี้นะฮะศูนย์รวมตรงนี้นะครับมาติดอยู่ตรงนี้นะครับภาพตรงนี้มันติดอยู่แล้วก็ติดอยู่ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ ทำให้เลือดมาเลี้ยงหัวเข่าไม่พอก็กลายเป็นหัวเข่าเนี่ย เสื่อมหรือว่าบวมถ้ากดทับเส้นเลือดดำนะฮะกดทับเส้นเลือดดำเนี่ยเลือดดำจะไหลกลับไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะอั้นบวมเลือดเข่าบวมนะฮะแต่ถ้ากดทับเส้นเลือดแดงนะฮะเลือดแดงไหลลงมาไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะแห้งรีบเรียวลงไปแล้วก็ปวดนะฮะและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือไขมันที่อุดตันต่างๆนะฮะตรงนี้ที่ติดอยู่เนี่ยอันนี้ไม่เป็นปัญหาใหญ่เลยครับเพียงเราใช้ค้อนอ่าเคาะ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 ให้กล้ามเนื้อตัวนี้มันสะเทือนเส้นเลือดนี้สะเทือนปุ๊บเนี่ยไขมันก็จะหลุดไปนะฮะ ส่วนข้อเท้ามาดูข้อเท้านะครับข้อเท้าที่ว่าเป็นคนที่คือเดินแล้วข้อเท้าแพงอ่าพลิกตะแคงนะฮะแล้วก็ทำให้กระดูกตรงนี้มันเคลื่อนไปฮะจริงๆปัญหาตัวนี้อยู่ตื้นๆนะครับนะฮะเราไม่ต้องทำเลยเพียงแค่เอาฝ่าเท้าเราเหยียบตรงนี้ครับกระดูกมันจะกลับเข้าตรงก็หายแล้วฮะส่วนคนที่เจ็บเจ็บส้นเท้านะครับนะอาการเจ็บส้นเท้าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนะฮะเจ็บส้นเท้าตรงนี้นี่ปัญหานี่อยู่ตื้นๆนะครับนะเพียงแต่ว่าเราแก้ปัญหาด้วยวิธีการคือเราใช้ ไม้สองอันกดนะฮะกล้ามเส้นประสาทสองฝั่งเนี่ยตึงไม่เท่ากันนะฮะเรามาดูภาพนี้นะครับอันนี้ที่เจ็บนี่นะครับอันนี้เรากดตรงปุ่มนี้ฮะ อ่าเรียกประตูลมนะฮะกดสองฝั่งนะเข้าหากันปุ๊บเนี่ยอาการนี้ก็จะหายไปเดี๋ยวเราได้ชมวิดีโอในการกดฝ่าเท้านะครับส่วนตัวนี้นะครับตอกส้นเท้าป๊อกเดียวก็หายแล้วครับเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการปวดเข่านะฮะเข่าเสื่อมนะฮะรองช้ำเจ็บฝ่าเท้านะฮะถ้าเอาแบบประหยัดนะสตังค์ไม่มีนะฮะท่านไม่ต้องไปผ่าตัดท่านไม่ต้องกินยาครับเพียงมาเคาะเส้นเหยียบเส้นก็มีโอกาสหายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเดี๋ยวชมได้ครับ อันนี้นะครับจะเป็นเคสที่เกี่ยวกับว่ารองช้ำเจ็บฝ่าเท้านะครับเป็นปัญหาอยู่ตื้นๆนะครับนะเอาเคสจริงฮะคุณป้าชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออ่า คุณครูหทัยรัตน์ค่ะ
อ่าฮะเจ็บ
สวัสดีค่ะ
ฝ่าเท้ามานานยังฮะ
ค่ะ
นานยังฮะ
สองสามปีแล้วค่ะ
สองสามปีโว้คือคนที่จะเจ็บรองช้ำฝ่าเท้านะครับอ่าอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อ่าตำแหน่งตรงนี้พอดีนะครับนี่ฮะ อ่ามันจะเส้นประสาทสองสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยมันจะตึงไม่เท่ากันฮะพอตึงไม่เท่ากันปุ๊บมันก็จะปวดร้าวเนี่ยปัญหาที่อยู่ตื้นๆนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะเราจะใช้ไม้สองอันนี้กดสองฝั่งเท่ากันใครทำก็หายครับ
แล้วช่วงนี้
ดูนะครับอันนี้เราจะกดสองฝั่งนะครับใช้ไม้สองอันอันนี้ครับดู นะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็ฝั่งในนะครับนะกดฮะ มันจะปื๊ดเจ็บไปเลยฮะ ใช่ใช่ฮะเจ็บไปถึงฝ่ามือเลยครับนี่ฮะ อ่ากดสิบวินาทีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ผ่อน นะ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับส่วนสูตรที่สองเนี่ยก็คือว่าเราให้นอนคว่ำ การตอกตัวนี้นะครับลองดูตำแหน่งนะครับมันจะถากนิดเดียวนะครับนะฮะถากลงไปนิดเดียวนะครับ ป๊อกนะฮะ ป๊อกอ่าแล้วก็ตอกกลางฝ่าเท้านิดนึงอ่าใช้ไม้กลมตอก อันนี้เคาะนะครับคือพังผืดมันจะรัดนะฮะรัดตรงบริเวณของเส้นเลือดนะฮะ คือเส้นประสาทนะเราตอกคลายนิดเดียวฮะอาการเจ็บฝ่าเท้าเนี่ยก็จะเบาขึ้นทันที หรือบางคนก็อาจจะหายได้โดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จากการที่เราได้กดสองฝั่งนี้เส้นประสาทสองฝั่งนี้ก็จะตึงเท่ากันนะฮะพอตึงเท่ากันปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเคาะส้นเท้านิดหนึ่งนี่ก็จะหายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะเช็คดูตรงบริเวณนี้ครับนะฮะกระดูกข้อเท้าตรงบริเวณนี้ฮะ บางครั้งเนี่ยกระดูกข้อเท้าตัวนี้มันเคลื่อนแล้วก็ทำให้เลือดลมไปไม่สะดวกมันจะอั้นบวมนะเดี๋ยวเราเหยียบข้อเท้าคลิปเดียวครับ ลองดูนะครับ
ตกบันไดบ่อยๆ
อ่าตกบันไดบ่อยครับอ่าดูนะฮะเราจะวางสันเท้าอย่างนี้นะครับวางให้เหยียบนะฮะ ลั่นไหม อ่ากล็อกเดียวฮะอ่าคราวนี้อ่าคุณป้าลองลุกเดินเลยครับ เดินไปแล้วสุดต่างไหมสองข้าง ยืดหยุ่นดีขึ้นนะฮะ พอเราเดินแล้วรู้สึกเป็นไงครับคุณป้า
สบายค่ะ
สบายขึ้นต่างกันไหมสองฝั่ง
ต่างกันค่ะ
สองต่างเลยนะ
อันนี้เบามันยืดหยุ่นได้ เหมือนมันเคลื่อนไหวสะดวกกว่าค่ะ
นะฮะ นะฮะ ยังไม่ถึงสองนาทีเลยนะ
ค่ะ แต่ทางนี้ก็
<laughs>
ค่ะ
น่าชื่นใจไหม
ชื่นใจค่ะ
ภูมิปัญญาเหล่านี้นะฮะ
ค่ะ
นี่คือความเป็นไทยครับพี่น้องนะครับเพราะนั้นท่านมีอาการเป็นรองช้ำเจ็บฝ่าเท้าหรือว่าข้อเท้าแพงหลังเท้าบวมนะครับนะฮะท่านอย่าเพิ่งทานยานะฮะลองใช้ภูมิปัญญาไทยก่อนนะถ้าไม่หายแล้วค่อยไปกินยาค่อยไปผ่าตัดนะแต่ถ้าท่านผ่าตัดก่อนกินยาก่อนปุ๊บท่านจะเสียเป็นแสนแต่ถ้าท่านมาทำแบบนี้ก่อนเนี่ยท่านอาจจะทำบุญสักยี่สิบบาทร้อยบาทสองร้อยบาทก็ได้ดีไหมคุณป้า
ดีค่ะ ท่านพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาและผู้ที่เจ็บป่วยหรือไม่เจ็บป่วยก็ขอให้ร่วมบุญกับพระอาจารย์นะคะ เกิดความศรัทธาว่า แป๊บเดียวเวลาไม่ถึงสิบนาทีก็ร่างกายเราสบายขึ้นนะคะ ซึ่งเคยไป เอ็ม อาร์ ไอ มาเนี่ย สามหมื่น สองคนกับลูกสาวนี่หกหมื่น แล้วก็ไปทำอย่างอื่นมาอีกสองคนหมดไปหนึ่งแสนบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นอภินิหารขอกราบเรียนเชิญท่านที่มีจิตศรัทธานะคะ ร่วมกันช่วยเหลือตนเองและเพื่อนมนุษย์ของเรานะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
เจริญพรนะอ่าดูนะครับถวาย ชื่นใจไหม อ่า สองพันสี่ร้อย ปีโยมได้บุญตลอดกาลนะเพราะฉะนั้นใครทำบุญเพียงแค่วันละบาทละบาทได้บุญ สองพันสี่ร้อย ปี สาธุครับ